น่ะด้านนี้เลยค่ะ แซลมอนไหมคะ แลกกันมาเลยนะคะ ถ่ายรูปกันได้ ตัวนี้หนัก ห้าจุดสี่ กิโลกรัม ส่งตรงจากประเทศนอร์เวย์นะ มาแบบสดๆ แบบนี้ นะ ในส่วนของแซลมอนเนี่ย เป็นปลานะสายพันธุ์พิเศษก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่นะคะ เป็นปลาชนิดที่ทานสดก็ได้ ทานแบบปรุงสุกก็ได้นะคะ เวลาที่ ทุกท่านทานเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะทานเป็นแบบไหนดีนะคะ ใครที่ชอบทานปลาแซลมอนนี่นะคะ บอกเลยว่าเนื้อเขาเนี่ยจะมีความนะคะนุ่มนะ แล้วก็ยิ่งถ้าแบบสุกนี่ก็อร่อยเนาะ ทานได้หลายแบบด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปทีละขั้นเลย รอบแรกเริ่มต้นที่ ตัดหัวก่อนนะ ตัดหัวออกนะคะ หัวเนี่ยเราก็ขายนะ กิโลละสองร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมคะ ชั่งตามน้ำหนักนะคะ กิโลละสองร้อยยี่สิบห้า สำหรับหัวทำอะไรได้บ้าง ทำเป็นในส่วนของนะคะ การ ทำเป็นต้มก็ได้ หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ถัดมาจากหัวปลาแซลมอนก็จะเป็นการผ่าครึ่งแบ่งลำตัวค่ะ แบบนี้ต้องใช้คนที่มีความสามารถในการตัดนะคะ แล้วก็ใช้คนที่มีความชำนาญ เพราะว่าหนึ่งเลยมีดคม สองนะคะ ถ้าหั่นไม่เป็นเนื้อปลาจะเป็นคลื่นนะคะ แล้วก็จะขรุขระมากๆ จะดูไม่น่ารับประทานเลย แต่อันนี้นี่เลยเห็นไหมคะ พอผ่าออกมานะคะ ผ่าออกมาแบบนี้เลย สวยมาก อันนี้คือผ่าแบบครึ่งครึ่งลำตัวนะ ผ่าแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการนะแบ่งนะคะ แบ่งตัวเนื้อปลากับตัวสันกลางของเขานะคะ ที่เป็นก้างเป็นลำตัวของเขานะคะ ออกจากกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนเหมือนกันที่ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าพี่เชฟนะคะ อยู่มุมไหนนะคะ หันมีดไปทางไหน อันนี้รบกวนทุกๆท่านอยู่ห่างจากนิดนึงนะ เพราะว่ามีดคมมากนะคะ มีดคมมากเลย อันนี้รับมาเฉพาะนะคะ มาเลยนะคะ ใครจะรอนะคะ แล่เสร็จแล้วก็เลือกซื้อเนี่ย อันนี้เราแบ่งจัดจำหน่ายด้วยนะ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด หั่นเป็นซาชิมินะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นสเต็กนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ เป็นในส่วนของเนื้อปลาสดนะคะ ที่ทานแล้วเนี่ยบอกเลยว่าประโยชน์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอเมก้าสามนะการบำรุงสมองนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะเนื้อที่ย่อยง่ายนะคะย่อยง่ายด้วยทานง่ายด้วยรสชาติอร่อยด้วยนะคะนุ่มละลายในปากเลยแบบนี้เลยทีเดียวนะใครจะทานเป็นซาชิมินะคะจองไว้ได้เลยนะคะเรามีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นที่เรามาแล่โชว์กันวันนี้มีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเลยเห็นไหมคะว่านี่ นะพี่เชฟของเราเขานะชำนาญนะคะนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการแล่เนี่ยไม่นานเผลอแป๊บเดียวทั้งตัดหัวทั้งแบ่งครึ่งทั้งแล่ส่วนตรงก้างสันลังกาเนี่ยออกหมดแล้วอันนี้จะเป็นในส่วนของนะการตัดแต่งช่วงตรงไขมันช่วงท้องค่ะลองสังเกตดูก็ได้ตรงท้องเขาเนี่ยมันจะมีเป็นชั้นไขมันอยู่อันนี้เขาเรียกว่าพุงปลาแซลมอนนะพุงปลาเป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทานแล้วอร่อยมากนะคะแต่ส่วนเนี้ยเขาจะไม่นิยมทานสดนิยมคือปรุงสุกนะคะเพราะเป็นส่วนที่มันเยอะถ้าเราทานสดๆนะจะเลี่ยนมากๆเลยนะคะจะแนะนำให้เป็นแบบทอดดีกว่าอ่าทอดอร่อยนะทอดแบบแห้งๆหน่อยกรอบๆอร่อยๆเลย หรือว่าจะทานเป็นนะคะเป็นแบบ นึ่งก็ได้นะส่วนนี้ก็นึ่งก็อร่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะปื๊ดเห็นไหมมีดคมมากเลยนะอันนี้หั่นทีเดียวนะ นะมีดคมเลย ลองสังเกตดูก็ได้นะว่าของเรานะคะหั่นมาเนี่ย จะมีชั้นไขมันที่แบบเรียงกัน slope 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 นะสวยๆเลย นะฝั่งนี้เรียบร้อยใช่ไหมคะพี่เปียกอ่าฝั่งนี้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวชูนิดนึงได้ไหมให้ทุกท่านดูอ่าแบบนี้เลยนะคะอ่าใครจะซื้อฝั่งนี้จะให้ตัดเป็นสเต็กหั่นซาชิมิน้ำหนักประมาณไหนแจ้งได้เลยนะคะส่วนนี้ของเราเราจะจำหน่ายกิโลกรัมละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะถ้าเป็นขีดก็ขีดละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะขีดละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะจะชมการแล่อย่างเดียวก็ได้อ่ะมาต่อกันอีกฝั่งหนึ่ง ต่อกันอีกฝั่งหนึ่งต่อเนื่องกันเลยอ่ะดูชมใกล้ๆนะคะอันนี้ก็เห็นไหมคะจะเป็นอันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเนื้อด้วยนะแล้วก็มีก้างด้วยนะคะเราจะตัดออกนะคะตัดออกให้หมดเลย ส่วนเนี้ยที่พี่เขาตัดอันนี้เราก็จำหน่ายนะคะรวมกันกับหัวปลาได้ราคาเท่ากันเลยกิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบห้าบาทถ้าเป็นท้องปลาแซลมอนอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ นะคะชั่งตามน้ำหนักนะคะชั่งตามน้ำหนักนะไม่จำเป็นต้องซื้อยกกิโลนะคะ รับแค่ไหนทานแค่ไหนแจ้งได้เลยเดี๋ยวเราตัดไว้ให้ อะไรคะทานสดเหรอคะทานสดได้ค่ะอันนี้คือมาสดๆเลยทานนิยมทานสดเลยดีกว่าจะบอกว่าตัวนี้ทานสดอร่อยมากเรามีนะสไลด์ให้มีเครื่องเคี ยงให้มีน้ำจิ้มให้นะคะเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บชำระเงินเสร็จนั่งทานได้เลยด้วยนะคะอร่อยอร่อยเลย นะคะนี่ไวไหมอันนี้คือคนที่เขาชำนาญมีประสบการณ์แล้วก็นะคะเป็นคนที่ นะคะเป็นคนที่นะคะเขาใช้ นะความชำนาญมาแล้วนี่เห็นไหมคะ มาเลย นะใครจะเลือกซื้อด้านนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวอันนี้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิโลนะคะน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิโลสวยๆแบบนี้เลยมาสดๆแบบนี้เลยนะใครทานนะใครชอบทานแซลมอนนะคะ เป็นปลานะคะที่อยู่ในหมวดของ superfood ด้วยนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระนะวิตามินโอเมก้านะคะทานได้ทั้งสองแบบเลยด้วยนะคะนี่เลย นะใครจะถ่ายรูปกับปลาได้นะคะใครจะเลือกซื้อก็ยินดีเลยนะคะด้านนี้เลย
แม่น่ะเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนแม่ แม่ไหนแม่ไหน แม่แม่แม่มาใช้นามสกุล ตัวเองแต่ธรรมชาติเป็นนามสกุลพ่อเก่ามัน พ่อที่ไม่ใช่พ่อเป็นตำรวจนะพ่อ ไม่ พ่อ
เบนมาแก๊สสวัสดีค่ะ
พูดอะไรก็ไม่ฟัง ไปแล้ว บอกไปแล้วเนี่ย ไม่บอกมันเครียดเลย หามเรียกว่าที่หามแต่ต้อง